ถ้าเลี่ยงได้อะค่ะเราควรงดใช้คำว่าถูกหรือแพง
ทำไมถึงไม่ควรพูดคำว่าถูกหรือแพงกับลูกค้าคะ
เพราะว่าการขายสินค้าหรืออสังหา luxury อะค่ะ ลูกค้าเนี่ยเขามองที่คุณค่าหรือ value ของสินค้าชิ้นนั้นนะคะ บางคนก็อาจจะพอใจซื้อบ้านหรือซื้อเพนท์เฮาส์ราคา หนึ่งร้อย สองร้อย ล้าน เพราะเขาเห็นว่ามันเหมาะสมคุณค่าของมันอะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขา เขาก็เลยไม่ได้สนใจว่ามันจะแพงไปเกินราคาหรือเปล่านะคะ การที่เราใช้คำว่าแพงบางครั้งมันเป็น negative ค่ะ ก็แพงบางครั้งมันหมายถึงว่าราคาแพงเกินมูลค่าที่มันมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แพงเกินไป โอ้ อันนี้แพงจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการใช้คำที่ถูกเนี่ยบางทีอ่ะก็ทำให้ลูกค้ารู้สึก negative ได้เหมือนกัน เช่นเราบอกว่าน่าจะซื้อนะคะกำลังลดราคาเลยถูกมากเลยค่ะเพนท์เฮาส์นี้ บางทีเขาอ่ะไม่ได้อยากซื้อเพราะว่ามันถูกค่ะ แต่เขาอ่ะอยากซื้อเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นที่ที่น่าอยู่นะคะ เขาอ่ะสนใจมานานแล้วจากราคาร้อยล้านตอนเนี้ยมัน แปดสิบห้า ล้านอะราคามันลดลงตั้ง สิบห้า ล้านเขาสนใจอยากซื้อ แต่พอเราไปใช้คำว่าถูกมันเหมือนกับว่าทำให้คุณค่าของของสิ่งนั้นอ่ะมันถูกลดทอนลงไปอะค่ะ เราควรจะมาพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าในราคาที่เคยเป็นร้อยล้านแล้วลดเหลือ แปดสิบห้า ล้านอย่างนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้อะค่ะเราควรงดใช้คำว่าถูกหรือแพงกับสินค้าหรืออสังหา luxury นะคะ แต่เราคุยกันเรื่องมูลค่าหรือว่า value ของอสังหาชิ้นนั้นๆดีกว่าค่ะ